งู นกอินทรี กับนายพราน วันหนึ่งณริมลำธาร นกอินทรีกับงูกำลังต่อสู้กันอยู่ แต่นกอินทรีเสียท่า ทำให้งูฉวยโอกาสรัดตัวนกอินทรีไว้ได้ และงูก็ออกแรงบีบรัดนกอินทรีเพื่อจะให้ขาดใจตาย ระหว่างนั้น มีนายพรานคนหนึ่งบังเอิญผ่านมาเห็นเหตุการณ์เข้า จึงได้ช่วยชีวิตนกอินทรีโดยการยิงปืนขึ้นไปบนท้องฟ้า เพื่อทำให้งูตกใจ เมื่องูได้ยินเสียงปืนดังขึ้น ก็ตกใจเป็นอย่างมาก และคลายตัวออกอย่างรวดเร็ว นกอินทรีจึงสามารถบินหนีไปได้ งูคับแค้นใจที่นายพรานเข้ามาขัดขวาง จึงแอบไปคายพิษใส่ไว้ในกระบอกน้ำของนายพราน และไม่นานนักนายพรานก็เริ่มรู้สึกกระหายน้ำ และกำลังจะยกกระบอกน้ำที่มีพิษขึ้นดื่ม ทันใดนั้นเอง นกอินทรีที่เฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ จึงรีบบินลงมาคว้ากระบอกน้ำไปจากมือนายพรานอย่างรวดเร็ว ทำให้นายพรานรอดพ้นจากความตายในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ให้ความช่วยเหลือผู้อื่น ย่อมได้รับผลดีตอบแทน